กำลังดูดสูงถึง 19,500 PA ราคาอยู่ที่ 1,099 บาทเท่านั้น แต่ประสิทธิภาพในการดูดเนี่ยมันสูงมากๆ หัวดูดฝุ่นหลักมีลูกเล่นในการดูดพรมแบบนี้ ตัวท่อดูดฝุ่นสามารถยืดหดได้ใช้งานง่ายสะดวกสบายมาก สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมก็จะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นที่ให้กำลังสูงมากๆนะครับ ถึง 19,500 PA แต่ราคาเบาๆ 1,099 บาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดครับ 19,500 PA นั่นก็คือเครื่องดูดฝุ่น PERYSMITH Xtreme Series X10 ตัวนี้นี่เองครับ บอกเลยนะว่าตัวนี้เนี่ยมาจากอเมริกานะครับ สำหรับแบรนด์ PERYSMITH เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกาเลยนะ โดยจุดเด่นของแบรนด์นี้เนี่ยครับก็คือเรื่องของราคาและความคุ้มค่านั่นเอง เขามีความตั้งใจมากๆนะครับที่จะผลิตสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ราคาเข้าถึงได้คุ้มค่าประหยัด แต่คุณภาพยอดเยี่ยมครับผม ซึ่งก็เป็นที่มานะครับในการที่ดิมหยิบเอาเครื่องดูดฝุ่น PERYSMITH Xtreme Series X10 ตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกัน บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยกำลังดูดมหาศาลนะครับในราคาที่เบาๆ แต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดู unbox ไปพร้อมกันเลยครับ ตอนแรกที่เห็นกล่องนะครับดิมตกใจมากเลยเพราะกล่องมันเล็กมาก เครื่องดูดฝุ่นนะ ความยาวตั้งเยอะ มันจะลงไปอยู่ในกล่องเล็กๆได้ยังไง แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับพอแกะออกมาก็จะมีด้วยกันอยู่ 5 อย่างก็คือตัวท่อที่ใช้ต่อหัวแปรงกับตัวเครื่อง แล้วก็มีหัวแปรงให้ 2 แบบครับ ก็คือหัวแปรงเอาไว้ดูดตามซอกตามมุมนะ ซึ่งเป็นแบบ 2 in 1 นะ แบบมีหัวแปรงนะครับ แล้วก็เอาลงได้ อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นหัวแปรงหลักที่เอาไว้ถูพื้นนั่นเอง ตัวเครื่องดูดฝุ่นครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับก็คือคู่มือ ซึ่งคู่มือนะครับจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าเขามาจากอเมริกา ก็จะเป็นเล่มเล็กๆบางๆนะครับ บอกว่าอุปกรณ์ในกล่องเนี่ยเป็นยังไง ถ้าเกิดปัญหาขึ้นจะใช้งานจะแก้ไขยังไง บอกไว้หมดเลย อย่าลืมอ่านกันก่อนด้วยนะครับ เรามาดูเรื่องของสเปคแล้วก็ดีไซน์กันบ้างนะว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ตัวน้ำหนักของเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยมันเบามากๆนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว น้ำหนักรวมเนี่ยประมาณ 1 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดีไซน์นะครับดูสวยมากสำหรับตัวเครื่องเองนะครับจะใช้เป็นพลาสติกสีดำนะ ซึ่งเป็นพลาสติกชนิดพิเศษนะครับ โดยเขาเรียกว่าบูน่าก็จะมีความเหนียวทนทานต่อสภาพอากาศมากกว่าพลาสติกทั่วไปครับ ตัวถังจุฝุ่นเนี่ยมีความจุอยู่ที่ 0.8 ลิตรนะ ถ้าเกิดเราทำความสะอาดในพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ดิมถือว่ากำลังดีเลย ดีไซน์ตัวนี้ที่เป็นตัว X เนี่ยนะครับไม่ใช่ตัว X ธรรมดานะ เพราะว่ามันคือการระบายอากาศของตัวมอเตอร์ข้างในนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราแกะออกมานะครับ ก็จะเจอตัวถังจุฝุ่นนะ ตอนแรกนะครับมันเหมือนแกะไม่ได้ใช่ไหมจริงๆมันแกะออกมาได้ครับ ตัวนี้จะเป็นไส้กรองนะครับแบบ HEPA ซึ่งไม่ใช่ไส้กรอง HEPA แบบทั่วไปนะครับ เพราะว่าเขากรองได้ถึง 0.25 ไมครอนครับซึ่งมันเล็กกว่าทั่วไปที่ 0.3 ไมครอนนั่นเอง นอกจากนี้นะครับตัวถังเขาจะมีการกรองหยาบด้วยแกนพลาสติกข้างในครับผมอีกทีนึงก่อนจะถึงตัว HEPA นะครับซึ่งเราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เหมือนกันแบบนี้นี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไส้กรองที่อยู่ข้างในเนาะเป็นการกรองหยาบนะครับก็จะเป็นพลาสติกหมดเลยนะไม่ได้มีตัวพวกอลูมิเนียมซี่เล็กๆก็สามารถถอดรางน้ำได้ทั้งหมดเลยเพราะว่าข้างในเนี่ยเขาไม่ได้มีระบบไฟฟ้านะครับเวลาเราดูดตัวลมเนี่ยก็จะเข้ามาท่อนข้างบนครับแต่มันจะไม่หลุดไปที่ตัวเครื่องของเราเพราะว่าเขาจะมีแผ่นพลาสติกกันไว้ก่อนซึ่งลมอ่ะมันจะอัดไปที่ในแกนอย่างเดียวตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูน่าสนใจดีนะครับ ตัวปุ่มกดนะครับลืมบอกไปจะอยู่ที่ด้ามจับเลยนะกดปิดกดเปิดนะครับแค่ปุ่มเดียวไม่สามารถปรับระดับความเบาความแรงได้ส่วนสายไฟก็ยาวสะใจครับเพราะเขาให้มาถึง5เมตรแล้วก็ไม่ต้องหาหัวแปรงให้ปวดหัวด้วยครับผ่านในส่วนตัวเครื่องไปแล้วมาดูตรงนี้นะครับเป็นตัวท่อเนาะซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่งของ PERYSMITH Xtreme Series X10 รุ่นนี้เลยนะครับนี่เพราะมันเป็นท่อที่สามารถยืดหดได้ครับดังนั้นเนี่ยในการเก็บก็จะสะดวกมากๆรวมถึงในการใช้งานบริเวณที่ลึกๆเนี่ยเราก็สามารถปรับระดับท่อให้ยาวขึ้นถ้าเกิดเราไม่ต้องการให้ความยาวมันเกะกะเราก็แค่หดเท่านั้นเองครับผมแน่นอนนอกจากเรื่องการใช้งานแล้วเรายังสามารถให้เด็กๆนะครับหรือว่าคนที่ตัวเล็กๆเนี่ยใช้งานได้สะดวกสบายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่ามันไม่สูงจนเกินไปบางทีเวลามันสูงมากๆเราก็อาจจะเกิดการเมื่อยได้ใช่ไหมครับดังนั้นมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะดีมาคิดมานานแล้วว่าเอ๊ะมันน่าจะมีเครื่องดูดฝุ่นนะครับที่ราคาเบาๆแต่สามารถปรับระดับท่อได้มานานแล้วนี่ว่ามัน work มากๆเลยในส่วนของหัวแปรงนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นแปรงสำหรับดูดตามซอกตามมุมนะครับจะเห็นว่ามันเป็นพลาสติกสีดำเนาะซึ่งเอาจริงๆนะดิมรู้สึกว่า มันแอบใช้งานยากไปนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างฝืดเลยนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นหนึ่งจุดนะครับที่รู้สึกว่าเป็นข้อสังเกตเล็กๆแล้วกันมาดูที่หัวดูดฝุ่นหลักกันบ้างครับซึ่งเขามีลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆอย่างแรกเลยนะครับเราสามารถปรับระดับขึ้นลงได้นะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเข้าไปตามซอกตามมุมนะครับเราก็จะสามารถขยับหัวดูดฝุ่นของเราได้มากขึ้นนั่นเองนอกจากนี้ตัวท่อเนี่ยครับยังสามารถหมุนได้360 องศาเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นในส่วนการที่เราม้วนสายเก็บก็เอามาเกี่ยวตรงนี้ได้เหมือนกันส่วนด้านล่างนะครับอย่างที่เราเห็น2ฝั่งนี้นะครับจะเป็นตัวล้อนะอันนี้เขินเลยนะครับโดนล้อ <laughs> โอเคมาดูเรื่องของฟีเจอร์ในการดูดกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยด้านล่างสุดตรงนี้นะครับจะเป็นตัวยางเนาะเวลาเราดูดฝุ่นเนี่ยนะครับมันก็จะคอยกันไม่ให้มีฝุ่นเล็ดลอดย้อนออกไปหลังจากที่เราผ่านไปแล้วนั่นเองนอกจากนี้นะครับก็ยังมีขนสีแดงๆตรงนี้นะครับเป็นขนแข็งๆเนาะเอาไว้เก็บฝุ่นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ลมเข้าใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเขาจะกันไม่ให้ฝุ่นเล็ดลอดออกตอนที่มันดูดเข้าไปนั่นเองครับส่วนตรงนี้เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นที่ดิมคิดว่าน่าสนใจมากๆเพราะเวลาเราใช้หัวดูดฝุ่นแบบนี้นะครับข้อเสียก็คือเวลาเราขึ้นพรมเนี่ยมันจะไม่สามารถดูดเศษฝุ่นที่มันติดอยู่ตามซอกของเส้นใยพรมได้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้ กดลงไปปุ๊บนะครับเขาก็จะมีขนแปรงแข็งๆขึ้นมาแบบนี้นั่นเอง เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ มันเหมาะมากๆที่เราจะเอาไปใช้ดูดตามพรมนะ ในราคาแค่ 1,000 บาท แต่มีลูกเล่นให้หัวดูดฝุ่นแบบนี้เนี่ยดิมคิดว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
อันนี้จะเป็นการเปิดเครื่องนะครับ มีวิธี2แบบก็คือกดไปเบาๆ อันนี้ก็คือพอผ่อนปุ๊บมันก็จะหยุด หรือจะกดค้างเลยก็ได้อย่างนี้ ปิดเปิดอย่างนี้ได้เลย
ด้วยความที่ว่าหัวมันเล็กแล้วก็บางนะครับ เราสามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลย การเคลื่อนไหวก็สามารถหมุนได้ 360 องศาเลยครับ ใช้งานค่อนข้างสะดวกเลย เวลาเราดูดบนพรม เราแค่เหยียบบนหัวเบาๆแบบนี้ครับ ตัวขนแปรงสำหรับดูดพรมก็จะออกมา ด้วยแรงดูดสูงถึง 19,500 Pa ทำให้การดูดตามซอกตามมุมเนี่ยมันสะอาดมากๆเลยครับ การเปลี่ยนขนแปรงแบบนี้นะครับจะทำให้เราดูดตามซอกโซฟาหรือเศษขนเศษผมเนี่ยก็จะติดออกมาได้ง่ายครับผม นี่แบบนี้เลย อันนี้เป็นการทดลองนะครับ ฝุ่นขนาดเล็ก มาม่านะครับ เราเห็นว่าไม่สามารถดูดได้เนาะเพราะว่าระยะห่างระหว่างพื้นกับหัวดูดฝุ่นมันแคบครับ เราต้องใช้วิธีโกยถอยหลังแบบนี้ เช่นเดียวกันนะครับกับอาหารสุนัข การถอดถังจุฝุ่นนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลย นี่จะเห็นว่ามีฝุ่นติดอยู่ด้านในเล็กน้อยนะครับ แค่คลิกเดียวตัวขยะก็จะหล่นลงมาครับ แต่จะมีการติดนะครับ บริเวณปลายที่ปิดอยู่บ้าง การทำความสะอาดก็ง่ายมากๆครับผม สามารถถอดออกมาล้างได้ทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองหยาบ ไส้กรองละเอียดนะครับ รวมไปถึงตัวถังเนี่ยก็สามารถล้างได้หมดเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ดูดีมใช้งานจริงมาแล้ว บอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะ ราคาอยู่ที่ 1,099 บาทเท่านั้น แต่ประสิทธิภาพในการดูดเนี่ยมันสูงมากๆ เดี๋ยวดีมจะสรุปให้ฟังแล้วกันครับว่าจากการใช้งานข้อดีกับข้อสังเกตดีมรู้สึกยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ข้อดีก่อนเลยครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของดีไซน์ ถ้าเกิดใครชอบสีโทนเข้มๆนะดีมว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยครับ เรื่องที่2นะครับคือกำลังดูดนะครับสูงมากๆนะถึง 19,500 Pa ดีมว่าในเรทราคาเนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นกำลังดูดที่สูงที่สุดแล้วนะครับเท่าที่มีณเวลานี้นะเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของฟีเจอร์การใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวท่อนะครับที่ปรับระดับได้หรือว่าจะเป็นตัวหัวดูดฝุ่น ที่มีลูกเล่นในการเปิดตัวขนแปรงขึ้นมาเพื่อดูดพรมแล้วจากการใช้งานเนี่ยเวลาเอาไปดูดพรมมันใช้งานได้ดีด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยต้องชมเลย เรื่องสุดท้ายครับที่ดีมชอบมากๆเลยก็คือ ถ้าเกิดใครที่มีพื้นที่น้อยๆเนาะในการจัดเก็บดีมว่าตัวนี้ครับมันใช้พื้นที่ที่ประหยัดมากๆ เราสามารถถอดประกอบทุกอย่างได้ แล้วก็เก็บลงกล่องของเขาได้เลย ซึ่งมันกล่องเล็กมากๆนะดีว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีพื้นที่น้อยๆตัวนี้ตอบโจทย์มากครับ ฟังข้อดีกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังข้อสังเกตกันบ้างครับ อย่างที่บอกไปครับว่าเครื่องดูดฝุ่น PERYSMITH Xtreme Series X10 ตัวนี้เนี่ยราคามันแค่ 1,000 บาทเท่านั้น จะให้มัน perfect สมบูรณ์ทุกอย่างก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ เรามาดูกันที่ข้อสังเกตแรกกัน เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของการจับติดรอยนิ้วมือได้ง่ายเนาะเวลาดิมจับเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ารอยนิ้วมือมันอยู่ทั่วไปหมดเลยนะครับหลังจากการใช้งานจริงตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นจุดขัดใจเล็กๆได้สำหรับใครหลายๆคน เรื่องที่2ครับเรื่องของคุณภาพงานประกอบเนาะพลาสติกเนี่ยวัสดุคุณภาพดีนะครับงานประกอบนี่มันก็ดูแน่นแหละแต่บางจุดนะครับมันก็เก็บไม่เนียบนะอย่างตัวพลาสติกตรงนี้นะครับตัวกระบอกนะมันก็มีรอยอยู่นะครับอย่างที่2เนาะเรื่องงานประกอบเลยก็คือตัวพลาสติกที่เป็นหัวต่อตัวนี้มัน ฝืดมากนะครับค่อนข้างฝืดเลยจริงๆอ่ะใน rate ราคานี้เราก็เจอหัวท่อที่มันค่อนข้างฝืดประมาณนี้อยู่แล้วแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่ฝืดมากๆเลยดีมค่อนข้างขัดใจเล็กๆนะครับ สำหรับ PERYSMITH Xtreme Series X10 ตัวนี้เนี่ยดีบอกตรงว่ากำลังดูดฝุ่นนะครับมันทำงานได้สบายมากๆสูงที่สุดใน segment นี้แล้วนะดิมว่านะใน rate ราคานี้นะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักก็เบาครับสายไฟที่ให้มาก็ยาวถึง5เมตรสามารถทำความสะอาดได้ทั่วห้องสบายๆเลยจะติดอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องงานประกอบโดยรวมนี่แหละครับ สรุปภาพรวมเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่ดิมใช้งานมาดิมบอกเลยว่าความคุ้มค่าในราคา 1,000 บาทที่ดิมจ่ายไปเนี่ยดิมให้ 9 เต็ม 10 นะครับขอหัก 1 คะแนนเล็กๆแล้วกันในเรื่องงานประกอบนะครับส่วนตัวนะครับดิมคิดว่า PERYSMITH Xtreme Series X10 ตัวนี้เนี่ยมันเหมาะมากๆเลยสำหรับบ้านคนไหนที่มีพื้นที่น้อยๆหรือห้องเรารกอยู่แล้วแบบห้องทำงานดิมเนี่ยนะครับดิมรู้สึกว่าโอ๊ยมันโอเคมากเลยนะสีก็สวยเข้ากับบรรยากาศโทนห้องทำงานดีมากๆนะครับการจัดเก็บก็ใส่กล่องเล็กๆมันก็จบแล้วเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากเลยยิ่งห้องทำงานดีมีพรมด้วยนะด้วยแรงดูดที่มันสูงถึง 19,500 Pa เนี่ยถือว่า work มากครับ แล้วดิมขอบอกเลยนะครับว่า PERYSMITH ตอนนี้เขามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะซึ่งเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับมันเป็นรุ่นเริ่มต้นนะก็คือรุ่นที่ถูกที่สุดเลยยังน่าสนใจขนาดนี้นะครับถ้ายังไงลองจับตาดู PERYSMITH ให้ดีนะครับดิมว่าจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่มาแจ้งเกิดในประเทศไทยได้อย่างแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,099 บาทเท่านั้นและแน่นอนว่าช่วง flash sale ราคาก็จะไม่ถึง 1,000 บาทนะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับหรือ Lazada พิมพ์คำว่า PERYSMITH Thailand ครับผมแล้วบอกเลยนะครับว่าตัว PERYSMITH เนี่ยเขามีการรับประกันสินค้าที่เป็นเครื่องดูดฝุ่นยาวนานถึง 2 ปีเลยนะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับเพราะว่า PERYSMITH เนี่ยเขามาทำตลาดในประเทศไทยดังนั้นนะครับการที่เราซื้อผ่านช่องทางที่เป็น Official Store แบบนี้การส่งซ่อมการส่งเคลมก็สามารถทำได้รวดเร็วและก็สบายใจได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องดูดฝุ่น PERYSMITH Xtreme Series X10 เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมพิมพ์มาพูดคุยกับดีมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ถามไว้ได้เลยดีมจะเข้าไปอ่านแล้วก็เข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้นะครับดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้ดีมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ